สวัสดีครับ ชาวสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของการมีต้นแบบ ไว้ในใจครับ เพื่อเป็นมาตรฐาน เพื่อวัด ตนเองแล้วก็เลือกการตอบสนองให้ดีที่สุดนะครับ ไอเดียจากเล่มนี้นะครับ The Little Book of Stoicism นะครับ เขาบอกไว้ว่านะเขาเอาคำคมของ คุณเอพิคุรัสนะฮะมาบอกว่า เราจำเป็นต้องยกย่องคนที่ดีสักคนไว้ในใจครับ และวางเขาไว้ตรงหน้าเสมอ เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตราวกับว่าเขากำลังมองเราอยู่ เราจะได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างราวกับว่าเขาเห็นสิ่งที่เราทำ เซเนกาบอกว่าการกระทำที่ไม่ดีจะลดน้อยลงถ้ามีประจักษ์พยาน รู้เห็นยืนอยู่ใกล้กับคนที่กำลังทำสิ่งนั้นอยู่ฮะ นี่เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ ชาวสโตอิกเขาทำฮะคือว่า เราต้องคิดถึงบุคคลต้นแบบสักคนหนึ่งฮะ เพื่อเป็นมาตรฐาน ที่จะวัดตัวเองฮะ โดยบุคคลในอุดมคติเนี้ยเป็นหรือเป็นไอดอลเรานะพูดง่ายๆนะ จะให้ทิศทางครับโครงสร้างความคงเส้นคงวาในทุกการกระทำของเรา และเมื่อเราต้องการมีความก้าวหน้าในการเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับเราต้องเปรียบเทียบตัวเองกับบุคคลในอุดมคติเรานั้นด้วยการถามว่า นักปราชญ์ คนนั้นอะ ไอดอลเราเนี่ยจะทำอย่างไรครับ การถามแบบนี้จะช่วยเรา ได้รับแนวทางครับ การตัดสินใจที่ดีที่สุด ในสถานการณ์ที่ท้าทายนะครับ ผมกำลังทำเอกสารเกี่ยวกับสโตอิกนะไว้มากมายครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์คุณฟังแล้วกันนะ ไปมาแล้วผม search ออนไลน์นะครับ มันจะมี ฝรั่งเขาทำ แนวทางเนี่ย มันสอดคล้องกับที่ผมสังเกตเหมือนกันนะ คือ สโตอิกเนี่ย เขาจะคิดอะไรที่มันเป็นเหมือนกับเป็นเงื่อนไขเหมือนกับ ถ้าคุณอายุเยอะคุณน่าจะเคยเรียนโปรแกรม Basic นะสัก30 กว่า 40 เนี่ยนะ Basic คือ if then else นะฮะ คือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะตอบสนองแบบไหนหนึ่ง ตอบสนอง A หรือ B เงี้ยแล้วก็มันจะมีเนี่ยไปฮะ สโตอิกเนี่ยฝรั่งเขาก็เอามาทำเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะ ซึ่งมันเป็นการตอบสนองแบบ AI ฮะ ดังนั้นนี่ผมว่าเรื่องนี้ดีนะ ผมเลยเนี่ย พยายามรวบรวมแล้วก็ทำเป็นเอกสารให้คุณ เดี๋ยวผมมาแชร์คุณฟังต่อไปนะ คือสโตอิกเนี่ยมันจะมี เป้าหมายของการเป็นนักสโตอิกที่ดีนะเป็นชาวสโตอิกที่ดีคือว่า เราจะต้องตอบสนองให้ดีที่สุด ในทุกสถานการณ์ครับ อย่างน้อยคือ จะต้อง ไม่ทำให้เกิดปัญหาครับ ไม่เป็นปัญหากับคนอื่นและตัวเองฮะแล้วก็ มีความราบรื่นและมีความสุขครับนะฮะนี่คือเป้าหมายของการตอบสนองแล้วนะครับ แต่โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่รู้ว่า เรามีเสรีภาพที่จะเลือกได้ครับนะฮะเราจะพอเจอตัวกระตุ้นปั๊บเราจะตอบสนองทันที ตัวอย่างเช่น เราเหยียบขี้หมาเนี่ย เราจะโกรธ ไม่พอใจทันทีหงุดหงิดแล้วก็ เอาความหงุดหงิดนั้นเป็นสารตั้งต้นให้เราใช้ชีวิตทั้งวันแย่ๆนะเป็นอะไรที่ลบทั้งวันเลยซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สโตอิกจะบอกเราว่าจริงๆนะเรามีช่องว่างอยู่ระหว่างตัวกระตุ้นกับการตอบสนองนะให้ผมทำไว้หน่อยนะ ตอบสนอง มันจะมีช่องว่างอะไรเนี่ยไม่ใช่ไว้นะ นี่ครับมีช่องว่างเนี่ยช่องว่างของสโตอิกครับนะ คือพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนั้นคนส่วนใหญ่จะ ไม่รู้ว่า มันมีช่องว่างนี้อยู่ เราจะตอบสนองทันทีเพราะว่าเราไม่มีสติครับ เราขาดสติเราไม่มีการตระหนักรู้ตัวเองครับเรา ไม่รู้ตัวเองเนี่ยไม่ใช่ความคิดนะ แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าคุณไม่ใช่ความคิดเนี่ยคุณจะเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่อยู่ช่องว่างระหว่างเหตุการณ์กับการตอบสนองเนี่ยคุณจะใหญ่ขึ้นไปเลยครับทำให้คุณเนี่ยเลือกกลับมาที่ จะตอบสนองได้ดีขึ้นนะ นี่เป็นหลักการที่ถ้าคุณเข้าใจนะ คุณก็น่าจะ เห็นภาพว่าอ๋อทำไม คุณจะสามารถที่จะ เอาคำถามว่าเนี่ย นักปราชญ์นะต้นแบบเนี่ยจะทำอย่างไรเข้ามาวางตรงกลางให้ได้ครับเนี่ยตรงนี้ฮะหมายว่า พอมีตัวกระตุ้นปั๊บเนี่ย คนส่วนใหญ่จะตอบสนองทันทีแต่ว่าถ้าเราเข้าใจสโตอิกนะเราจะรู้ว่าเรามีช่องว่างตรงนี้อยู่ เอาช่องว่างนี่แหละมาถ้าเรามีสตินะ เราจะเอาช่องว่างมาถามเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ย ต้นแบบเราหรือไอดอลเราเนี่ยจะทำอย่างไรครับจากนั้นแหละจึงมาที่ การตอบสนองต่อไปว่าตอบสนองแบบ A หรือ B ฮะ ตรงนี้แหละสำคัญ มันจะมีแบบนี้นะเนี่ยง่ายๆครับเนี่ย พอเราเจออุปสรรคความยากลำบากนะฮะ ถ้าเราตอบสนองแบบ คนทั่วไปคืออะไรครับ ตอบสนองแบบแมสนะแบบแมสนี่คือว่า อุปสรรค มันคือทางตัน มันเป็นเหมือนจุดจบของโลกเนี้ยมันจุดจบชีวิตเลยเนี่ย เส้นทางนี้จบแล้ว โลกกลั่นแกล้งฉันฉันห่วยเนี่ยนี่เป็นการตอบสนองแบบ คนทั่วไปแบบแมสฮะทันทีฮะแต่ว่า ถ้าคุณ ศึกษาสโตอิกนะ ศึกษาสโตอิกเนี่ยคุณจะรู้ว่าอ๋อต้นแบบชาวสโตอิกนั้น เขาบอกว่าอุปสรรคเนี่ยมันเป็นความท้าทายเว้ย มันเป็นโอกาสฝึกฝนนะ ฝึกความกล้าหาญอ่อนน้อมถ่อมตน ฝึกการมีเหตุผล ยุติธรรมแล้วก็อดทนวินัยการให้อภัยเนี่ย แล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเวลาเจอ ตัวกระตุ้นที่ แต่ก่อนนั้นเรามองว่ามันเป็นอุปสรรคเราจะ มีการฉุกคิดครับคือดึงเอาชุดข้อมูลความเชื่อใหม่ว่าต้นแบบเขาคิดแบบนี้นะ เราจะไม่ตอบสนองในแบบทางเดียวครับเราจะมี2ทางที่เลือกแหละ ว่าเราจะทำยังไงนะฮะ นี่เป็นข้อดีครับข้อดีของการเข้าใจว่า สโตอิกนั้นเขามีกลไกในการตอบสนองยังไงเขามีกระบวนการคิดยังไงโดยการเอา สิ่งที่มันเป็น โปรแกรมพื้นฐานของ คอมพิวเตอร์ของการคิดนะ มาย้อนกลับมาใช้กับตัวเองฮะ นะฮะ ต่อมาในเล่มนี้เขาพูดถึงอะไรต่อไปนะบอกว่า ถ้าเราถามนะแค่คำถามง่ายๆว่าปราชญ์เนี่ยหรือต้นแบบเราจะทำยังไงเนี่ย จะทำให้เรายืนระหว่างแรงกระตุ้นกับการตอบสนองยังไงวะเนี่ยถ้าปราชญ์คิดยังไงเนี่ยจะไม่ได้อยู่เนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างกระตุ้นกับการตอบสนองครับเนี่ยนะครับว่า ดีครับนะฮะ นำมาซึ่งความตระหนักรู้ในสถานการณ์ครับ อันเป็นก้าวแรกครับ ที่จะนำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางบวกครับ การถามว่าปราชญ์ต้นแบบเราเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยจะทำให้เรามีเวลาคิดนะ และปกป้องเราจากการตอบสนองที่ไร้สติครับนะฮะ ช่วยเรายังคงควบคุมพวงมาลัยแห่งการกระทำเราครับ และก็ตอบสนองดีสุดเท่าที่เราจะเป็นไปได้นะฮะ เซเนกาบอกไว้ว่า เลือกใครสักคนที่มีวิถีชีวิตและถ้อยคำที่ท่านยอมรับ จงบอกตัวเองให้มองเขาเหมือนเป็นผู้พิทักษ์ หรือต้นแบบของท่านเองครับ ในความคิดของข้านั้น เซเนกานะใครสักคน นั้นต้องมีมาตรฐานให้เราได้เปรียบเทียบคุณลักษณะกับเขา หากไม่มีไม้บรรทัดสำหรับชี้วัดเราก็ไม่อาจ บิดสิ่งที่คดงอให้ตรงได้ครับนี่ฮะ หมายว่า เซเนกาเนี่ยเขาแนะนำให้เราเลือกใครสักคนครับที่มีวิถีชีวิตและถ้อยคำที่ท่านยอมรับครับ เอามาเป็นบรรทัดฐานฮะ ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นฮะ หาให้เจอครับนะแล้วก็เรียนรู้จากเขาครับนะ เรียนรู้มากขึ้นก็ไม่ว่าจะเป็นเรียนจากเจ้าของโดยตรงฮะอ่านหนังสือติดตามผลงานเขาจากโซเชียลมีเดียครับนี่ผมเติมมานะ การเรียนรู้จากบุคคลต้นแบบเนี่ยถือเป็นหนทางที่ทรงพลังอย่างยิ่งครับในการพัฒนาคุณธรรมตัวเองครับ มาคัส ออเรเลียสบอกว่า จงตั้งอกตั้งใจเรียนรู้จากวินัยและหลักการที่เขาทำโดยเฉพาะยิ่ง ผู้มีปัญญานั้นเขาหลีกห่างจากสิ่งใด อะไรคือสิ่งที่เขาค้นหาครับเนี่ย ติดตามครับติดตามสิ่งที่เขาพูดอย่างผมเองเนี่ยผมเป็นนักเทรดนะผมก็มีไอดอลผมคือพี่มาร์ค มิเนวินี ผมจะตาม Twitter แกนะใน Twitter ดีมากนะถ้าเราใช้ถูกต้องนะครับใช้ในการหาข้อมูล ใช้ในการแรงบันดาลใจนะโคตรดีฮะ แต่ถ้ามันก็แล้วแต่คนจะใช้นะบางคนก็ใช้ Twitter ในแง่ของการอะไรนะ โอชิอะ โอชิไอดอลตัวเองเหมือนกันเทิดทูนนะแล้วก็ แชร์อะไรเงี้ยแต่ว่า บางคนก็ใช้ในการเสือกเรื่องชาวบ้านก็มีฮะ แต่บางคนผมเองส่วนน้อยเนี่ยจะใช้ในการหาข้อมูลหาความรู้แล้วก็ เอามาเป็นแรงบันดาลใจครับผมว่าดีฮะถ้าเราใช้เป็นนะโซเชียลมีเดียนี่ไม่ใช่ผู้ร้ายนะครับถ้าคุณใช้เป็นนะ เนี่ย ถ้าคุณมีไอดอลที่เป็นต้นแบบนะลองตามเขาตาม Twitter ดูครับ แล้วก็เอามาเป็นไอเดียเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการ เลือกที่จะเป็น เก็บเป็นข้อมูลไว้ จำไว้ว่าเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์นี้เขาตอบสนองยังไงครับแล้วเอามาเป็นต้นแบบให้เรา ในการตอบสนองให้ดีต่อไปฮะ ในการเทรดนะอีกทีหนึ่งนะการเทรดคือว่าไม่ว่า สมมติว่าถ้าเจอเหตุการณ์การเจอการขาดทุนเนี่ยถ้าเราอ่านศึกษาวิธีคิดของต้นแบบต้นแบบเขาทำยังไงการขาดทุน เขาตัดขาดทุนใช่ไหม แล้วเขาทำไงต่อเนี่ยฮะ แล้วทำไมเขาถึงตัดขาดทุน อะไรเป็นเหตุผล เบื้องหลังเขาเนี่ยถ้าคุณศึกษาดีเนี่ยคุณจะเข้าใจว่า แต่ก่อนเนี่ยถ้าคนเจอการขาดทุนเนี่ยเขาจะตอบสนองแบบ หงุดหงิดไม่พอใจหรือไม่ก็ต่อสู้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณ ศึกษาสิ่งที่นักเทรดชั้นเซียนเขาทำกันเนี่ยเขาจะตอบสนองให้แบบหนึ่งนะฮะเนี่ย พอเราได้เรียนรู้ศึกษาเนี่ยเราจะเข้าใจว่า การตอบสนองที่ถูกต้องที่ดีนั้นมันเป็นยังไงครับแล้วเราจะ เป็นคนที่ แตกต่าง จากคนอื่นฮะแตกต่างจากแมสโดยสิ้นเชิงแล้วเราจะกลายเป็นคนที่ มีโอกาสเป็นผู้ชนะแล้วก็ มีโอกาสที่จะมีความสุขมากขึ้นนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ